สำนักวัดจัดให้
สวัสดีครับเนาะผมครูชัยนะครับมาพบกับอีกครั้งนะครับสำหรับวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ในในชุดที่สองนะครับหลังจากที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อไปแล้วในส่วนบนนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อตั้งแต่ส่วนท้องลำตัวแล้วก็ลงส่วนล่างนะครับมาพบกันเลยนะครับตั้งแต่ท่าแรกนะครับเราต้องยืนนะครับยืนให้อยู่ประมาณช่วงไหล่ก่อนนะครับแล้วก็ กล้ามเนื้อมัดแรกที่ผมจะแนะนำคือกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างนะครับวิธีแรกถ้าเตรียมนะครับให้ยกมือขวาขึ้นอ่ายกมือขวานะครับแล้วก็เอียงไปด้านซ้ายเอียงด้านซ้ายสังเกตว่าการเอียงปุ๊บลำตัวต้องตรงนะครับอันนี้คือการคือยืดกล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับกล้ามเนื้อตรงนะครับหน้ามองมองไปธรรมดานะครับแล้วก็ นับหนึ่งถึงสิบในใจนะครับแล้วก็ ค้างไว้ก่อน โอเคอ่ากลับมาเดิมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายยกขึ้นแล้วก็เอียงไปด้านขวา นะครับสังเกตว่าตรงนี้คือต้องตึงนะครับต้องรู้สึกตึง เรายืดกล้ามเนื้อมัดไหน ส่วนนั้นนะจะยืดนะครับ ตึงแล้วก็ลำตัวค้างไว้ก่อนสิบวินาที นะครับโอเคนะครับอ่ากลับมาท่าเดิมนะครับอ่า ลำตัวแล้วนะฮะทีนี้กล้ามเนื้อหลังนะคะหลังอ่าแล้วก็เอียงด้านข้างเอียงด้านข้างนิดนึงข้างปุ๊บโดยที่ก้มแตะนะครับก้มแตะให้ได้มากที่สุดนะฮะ สังเกตว่าการก้มแตะตรงนี้จะได้หลังหลังส่วนล่างนะครับแล้วก็ขาจะตึงนะครับแล้วก็ค้างไว้สิบวินาที เนาะโอเคนะครับเมื่อครบแล้วกลับมา ลุกขึ้นกลับมาปุ๊บอ่าทีนี้หลังเสร็จปุ๊บจะเป็นกล้ามเนื้อท้องนะฮะกล้ามเนื้อท้องโดยที่เอามือดันด้านหลังแล้วก็โน้มตัวไปด้านหลังนะครับเอาที่ทำได้นะฮะอันนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อท้องเนาะหลังจากที่ก่อนออกกำลังกายนะฮะตรงนี้จะรู้สึกตึงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ท้องเสร็จปุ๊บอ่าทีนี้จะไปกล้ามเนื้อขาอ่าต้นขาด้านหน้าเท้าขวาพับเท้าขวาปุ๊บอ่าแล้วก็แขนเหยียดออกเพื่อช่วยในการทรงตัว นะฮะสังเกตว่า ปลายเข่าจะชี้ลงข้างล่างนะครับแล้วก็ให้แนบชิดนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการทรงตัวกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับตรงนี้จะจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ลักษณะแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เราก็ค้างไว้ประมาณสิบวินาที นะครับโอเคนะครับเปลี่ยนข้างนะครับสลับข้าง ด้านซ้าย เนาะด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับแล้วก็กางแขนออกเพื่อช่วยในเรื่องของการทรงตัวหรือบางคน ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเราสามารถจับกับอุปกรณ์หรือว่าอะไรก็ได้เพื่อช่วยเหลือในการทรงตัวได้นะครับ โอเคนะครับอ่าวางลงเนาะ แล้วทีนี้เมื่อกี้เป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับทีนี้ยืดกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหลังอ่าแล้วก็เอียงตัวนิดนึง ยกขาขวาขึ้น แล้วก็ประสานมือประสานด้านหน้าอ่ายกขึ้นแนบชิดลำตัวให้ได้มากที่สุดนะครับจะสังเกตว่ากล้ามเนื้อด้านหลังกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงนี้จะรู้สึกตึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราค้างไว้ประมาณ สิบวินาที โอเคนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างสลับข้าง ด้านนี้ด้านซ้ายยกขึ้น นะครับแล้วก็ค้างไว้ประมาณสิบวินาที นะครับโอเคนะครับ เนาะอ่าลงได้แต่ลงนะทีนี้นะครับท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็ต้นขาด้านหลังโดยที่อ่าเท้าขวากระดกไปด้านหน้า กระดกไปหน้านะครับแล้วก็ก้มแตะ ก้มแตะด้านหน้าก้มแตะขาด้านหลังตรงนี้งอได้นะครับงอได้นิดนึงงอได้ อ่าก้มอีกนิดนึงโอเคนะครับท่านี้นะครับคือกล้ามเนื้อส่วนหลังพวกนี้ครับส่วนขาพวกนี้จะรู้สึกตึงหมดเลยเนาะค้างไว้ประมาณสิบวินาที เนาะโอเคนะครับแล้วก็เมื่อครบแล้วก็เปลี่ยนข้าง นะครับเปลี่ยนข้างก้มแตะ เจิบ นะ โอเคครับ นะครับก็ท่าดังกล่าวนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อทุกส่วนก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับอย่าลืมว่าการยืดกล้ามเนื้อคือมันมีสิ่งที่สำคัญมากต้องยืดทั้งสองฝั่งไม่ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาต้องสมดุลกันนะครับท่าเหล่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อก่อนที่จะมีการออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายเสร็จเพื่ออะไรครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับว่าตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับเดี๋ยวผมก็ขอจบใน อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ